สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับตอนที่ หก ของซีรีย์ปวดส้นเท้านะครับ จะเกี่ยวกับอาการปวดส้นเท้าแบบรำคาญหรือปวดจี๊ดๆหลังจากภาวะส้นเท้าแตกหักมาระยะหนึ่งครับ ไม่ว่าจะ หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี ก็ไม่หายสักที ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอแดนนี่จะมาอธิบายถึงวิธีการดูแลอาการเหล่านี้ครับ เรียนเชิญคุณหมอแดนนี่ได้เลยนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับภาวะกระดูกส้นเท้าแตกหักแล้วผ่านไปยัง หก เดือน หนึ่ง ปีหรือปีครึ่งก็แล้วเนี่ยอาการยังมีปวดรำคาญหรือปวดจี๊ดๆบ้างในบางโอกาสหรือปวดรำคาญตลอดเนี่ยเกิดขึ้นได้ในบางกรณีนะครับส่วนใหญ่แล้วก็เกิดจากการที่เมื่อเรารักษาด้วยการรักษาแบบผ่าตัดดามเหล็กหรือการรักษาแบบไม่ผ่าตัดหรือใส่เฝือกหรือ on walker boot นานๆเนี่ยในกลุ่มนี้ก็คือเราจะมีแรงกระแทกกับแรงกระชากสะสมนะครับพอกระดูกเราหักไปแล้วเนี่ยกระดูกอาจจะไม่สามารถที่จะมาอยู่จุดเดิมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจุดเกาะของเอ็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปจุดลงน้ำหนักของกระดูกก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนจากเดิมสักเล็กน้อยนะครับซึ่งก็จะทำให้แรงกระแทกที่กระทำต่อกระดูกเนี่ยค่อยๆสูงขึ้นหรือก็คือแรงกระแทกสะสมที่อยู่ที่กระดูกส้นเท้านั้นสูงขึ้นหรือจุดเกาะของเอ็นนั้นเปลี่ยนไปทำให้เกิดแรงกระชากสะสมที่เอ็นที่จุดเกาะของแผ่นฝ่าเท้าที่ตรงส้นเท้ากับจุดเกาะของตัวเอ็นร้อยหวายนั้นเปลี่ยนไปทำให้เกิดแรงกระชากที่สูงขึ้นทำให้เกิดการอักเสบซึ่งวิธีการป้องกันหรือบรรเทาอาการปวดเหล่านี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามกรณีใหญ่ๆนะครับหนึ่งคือการกายภาพสองคือการฝึกฝนสามคือการปรับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับสำหรับหัวข้อที่หนึ่งคือการกายภาพนั้นหลักการในการประคบอุ่นเมื่อมีการยึดตึงและประคบเย็นเมื่อมีการอักเสบเนี่ยยังคงใช้ได้เสมอนะครับเมื่อมีการเดินเยอะๆอักเสบเนี่ยเราก็ประคบเย็นนะครับแต่เมื่อมีการยึดตึงเราค่อยประคบอุ่นอีกกรณีหนึ่งคือการฝึกยืดกล้ามเนื้อน่องจากคลิปเดิมที่เคยกล่าวไว้นะครับเมื่อกล้ามเนื้อน่องได้ยืดหยุ่นได้ดีขึ้นเนี่ยแรงกระแทกที่ไปกับส้นเท้านั้นก็จะน้อยลงเหมือนมีโชคอัพที่ดีขึ้นนะครับในหัวข้อที่สองคือการฝึกฝนการฝึกฝนเนี่ยเราฝึกกล้ามเนื้อน่องให้แข็งแรงเนี่ยกับกล้ามเนื้อรอบข้อเท้าให้แข็งแรงนะครับก็จะทำให้แรงกระทำที่ไปกระทำกับส้นเท้าและเอ็นตรงจุดเกาะของส้นเท้าเนี่ยก็น้อยลงนะครับส่วนหัวข้อสุดท้ายคือการปรับชีวิตประจำวันเนื่องจากเท้าเรามีหน้าที่ในการเดินและการยืนเนี่ยกิจวัตรประจำต่างๆเนี่ยเมื่อเกิดแรงกระแทกซ้ำๆหรือแรงกระชากซ้ำๆอาการปวดก็จะไม่หายนะครับข้อแรกเลยคือเราจะแบ่งเป็นในบ้านกับนอกบ้านก่อนนะครับในหัวข้อของการลดแรงกระแทกเนี่ยนอกบ้านเราอาจจะใส่รองเท้าผ้าใบ หรือในรายที่ต้องป้องกันสูงสุดเนี่ยเราอาจจะใช้ในกลุ่ม Walker Boot แต่ในรายที่เราป้องกันแรงกระแทกซ้ำๆและไม่อยากให้เปลี่ยนชีวิตประจำวันมากเนี่ยเราอาจจะใส่ในกลุ่มของนุ่มส้นเท้าไปกับรองเท้าไปนะครับเพื่อลดแรงกระแทกสะสมส่วนในบ้านเราอาจจะใช้ในกลุ่มรองเท้าโพลีเพื่อค่อยๆลดแรงกระแทกสะสมเหล่านี้นะครับตอนออกกำลังกายเนี่ยเราอาจจะใช้ในกลุ่มรองเท้าผ้าใบอาจจะใส่คู่ไปกับนุ่มส้นเท้านะครับเพื่อป้องกันแรงกระแทกที่มากระทำตอนที่เราออกกำลังกายก็อาจจะเว้นกีฬาที่มีการกระโดดหรือการกระแทกสูงๆนะครับเราอาจจะใช้กีฬาที่ เน้น การเดินหรือการออกกำลังกายที่ไม่มีแรงกระแทกเท่าไหร่นักนะครับ การนอนนะครับ ตอนนอนเราอาจจะใช้ตัวของแผ่นยืดแผ่นฝ่าเท้าหรือน่องหรือ night splint เนี่ยเพื่อยืดแผ่นฝ่าเท้าและน่องทำให้ยืดหยุ่นได้ดีขึ้น เพื่อเป็นการปรับสภาพของตัวเอ็นกับน่องที่มันยึดตึงมานานนะครับ ส่วนการเดินถ้าเราเดินด้วยสะโพกได้ หรือการลงน้ำหนักแบบเครื่องบินเนี่ยเพื่อลดแรงกระแทกในแต่ละก้าวเดินเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะ หรือแม้กระทั่งการยืนคือการยืนด้วยแบบตุ๊กตาเนี่ยที่เคยมีคลิปเก่าๆไว้ก็ยังคงใช้ได้เสมอนะครับ
ขอบคุณคุณหมอแดนนี่มากเลยครับ และสำหรับท่านใดนะครับ ที่มีภาวะส้นเท้าแตกหัก แล้วปวดส้นเท้าไม่หายสักที ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการซื้ออุปกรณ์ เช่นนุ่มส้นเท้า รองเท้าโพลี หรือ night splint สามารถดูลิงก์ Lazada หรือ Shopee ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือหากท่านใดสะดวกสั่งทางไลน์หรือต้องการปรึกษาเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ แล้วหากท่านใดอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการส่งด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งด่วนโดยการใช้ Messenger ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ